ก็สวัสดีเพื่อนๆนี่ก็เป็นสดนะครับอยู่ที่สน.โชคชัย นะครับกรณีซึ่งนะครับเมื่อวันที่ 14 นะครับอาสาสมัครนะครับร่วมกตัญญูนะครับก็ถูกนะครับอาสาสมัครของหน่วยมูลที่ นะครับ เป็นมูลที่แห่งหนึ่งนะครับ ชักปืนยิงขึ้นฟ้านะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มีทางนคร45ของผู้ใหญ่ก็ ร่วมเดินทางมาเป็นไงบ้างครับต้นช่วงนี้คร่าวๆนะครับนี่รายการ
ผม จริงๆแล้วเนี่ยผมมาเนี่ยที่มาตรงเนี้ยเพราะว่ามาเพื่อให้ทุกอย่างสงบ
ครับ ครับ
แล้วก็มารับฟังข้อกล่าวหา แล้วมารับฟังถึงการถูกกระทำ
ครับ
ว่าใครผิดใครถูก เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าว่าไม่มาเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าจะไปรายงานแบบคลาดเคลื่อนแล้วมันก็ไม่ดียังไงก็เป็นอาสาด้วยกันถูกไหมครับ
ครับ
ยังไงก็เป็นอาสาด้วยกัน
ครับ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือใครผิดใครถูกก็ว่าไปตาม
ก็ ครับ
ตรงนั้นเพราะเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่บ้านเมือง สิ่งที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาจัดการเองเพราะเขารู้เรื่องหมดแล้วเวลานี้ครับ
ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณนะเพื่อนๆนะวันนี้ก็ทางนคร45พี่อ้นนะฮะเป็นตัวแทนของท่านฝ่ายผู้บริหารนะครับมูลนิธินะครับมาแล้วก็มีพี่ยอดนะครับวันนี้ก็เดินทางมาด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวผมสับกล้องไปนู้นก่อนครับนะครับ
ครับ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศกันสดๆ ที่สน.ขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมตามที่ได้แจ้งไว้อาจจะเลทนิดนึง นะฮะแล้วก็ทางผู้กำกับเองก็ ยังนะครับยังไม่ให้ เข้าพบนะครับเนื่องจากเพิ่งเรียก ผู้เสียหายเข้าไปสอบสวนนะครับก็นี่เป็นบริการ สดๆที่หน้าสน.โชคชัยก็เดี๋ยว รอพี่ยอดกันนะครับในขณะนี้ก็จะเป็นภาพสดๆให้ชมกันไปก่อน นะครับ ก็จะมีเจ้าที่นะครับของอาสามูลที่ร่วมกตัญญูอยู่ในขณะนี้นะครับในขณะนี้
เดี๋ยวรอคนหนึ่งมาทีเดียวแจ้งข้อหาหรือข้อกล่าวหา
นะฮะ
แจ้งแม่ง
เราก็รออยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็มีพี่ยอดมาด้วยนะครับ
ไปไกลไกล
นะครับ
2 วันไปไม่ถึงเลย
นี่ครับก็เป็นภาพสดๆนะครับตัดกันไปก่อน
น่าจะเดินทางไทย
ไม่
น่าจะใช้
นี่วันนั้นอ่ะมันมีคนเจ็บมันต้องไปเลย
ไม่ใช่เจ็บยังไม่ออกนี่ขนาดพวกเรายังโดนอย่างนี้
นะฮะ
เละดิ
อ๋อครับรายละเอียดข่าวครับอยู่ในหน้าข่าวแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นภาพเป็นการสดนะครับที่สน.
เหตุเกิดมากี่วันแล้วนะเหตุเกิดมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้ว
โชคชัยนะครับ นะครับนี่พี่ยอดอยู่ในขณะนี้
ผู้บาดเจ็บยังไม่ได้เหตุเกิดมา
เนี่ยฮะฟังเสียงพี่ยอดครับ
อาทิตย์แล้วนะผู้บาดเจ็บยังไม่ได้รับการตอบอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย
นะฮะอันนี้ก็
ก็ แย่นะ
นี่ครับนี่นะครับ
ไม่รู้เราจะฝาก ไม่รู้เราจะได้ความยุติธรรมจาก
นี่ฮะ
ใคร
เดี๋ยวรอดูอยู่ฮะนี่อันนี้พี่ยอดก็มาพี่อ้นก็มานะครับกรรมการเขตมาในขณะนี้นะฮะเราจะมารอครับขอความ ชี้แจงฮะแล้วก็ชี้ชัดนะครับเรื่องของคดีด้วยเป็นยังไงบ้างเพราะเหตุที่ทราบเกิดวันยอดจะเกิดวันที่14ประมาณช่วงสงกรานต์
ใครไปเอามือถือไว้เฮียมือถืออยู่ไหนเนี่ย
นะครับ
เอารถกูจอดไหนเนี่ยไอ้เฮีย
มีคนเจ็บมีคนเจ็บ
นะก็ยังเป็นบรรยากาศสดๆอยู่นะครับในขณะนี้ นะครับ นะฮะทุกคนนะฮะนี่ก็เป็นสดๆอยู่ เราก็รอต่อนะครับตอนนี้
ที่
เป็นภาพสดๆนะฮะ
เขามาถาม อันนี้นักข่าวที่ไหน
อืม
กูบอกที่ไหนก็ไม่จำเป็นครับมันอยู่ที่ว่าเขาไม่ประเด็นมันก็คือเขาไม่ได้มาทำร้าย
เมื่อกี้นี้ของ ประเด็นเช้านี้ที่หมอชิดไล่ตัดไปแล้วบอกว่าไม่มีอะไร
อืม
อ้าวทำไมอะแสดงว่า ต้องจะต้องเป็นเรื่องที่ไม่สามารถ
อืม
ไม่ทำข่าว รู้เมื่อกี้ก็รู้แล้ว ใช่บอกเขาบอกสื่อหน่อยแล้วกันว่า บอกสื่อหน่อยแล้วกันพี่
เชิญครับเชิญครับไอตัวแทน เอาด้านหน้าหน่อยก็ได้พี่สว่างสว่าง
หน้าสน.
ด้านหน้าเชิญเลยเชิญเลยครับเดี๋ยวพี่อ้นในรวมแถลงภาพรวมแล้วกันเชิญเลยครับเชิญพี่อ้นด้านหน้าครับ
โชคชัย
ตรงนี้ก็ได้
ด้านหน้าเลยครับพี่อ้น ด้านหน้าสนเลยครับเดี๋ยวได้เห็นนะครับ
ไปนะสนเราไป
ยืนหน้าสนเลยครับขอเชิญยืนหน้าสนเลยครับ นะครับทางกรรมพี่อ้นนะครับในฐานะผู้กรรมการบริหารของ มูลที่นะครับร่วมกตัญญูก็จะแถลงสดสรุปอีกทีนะคร่าวๆในขณะนี้นะครับเดี๋ยวรอนะครับในขณะนี้นะครับ
ยอด มาดิ จริงๆเนี่ยนะยอดที่จะบอกให้นะ
นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอพี่อ้นนะครับเตรียมที่จะ แถลงสรุปคร่าวๆนะครับว่าเป็นไงนะเดี๋ยวไปฟังกันครับ วันนี้ก็มีอาสาสมัครนะครับของร่วมกตัญญูจุดใกล้เคียงก็เดินทางมาสังเกตการณ์กันมากในขณะนี้ครับ
วัน ก็ให้เขาเห็นหน้ามึงชัดๆแต่ได้ดี
โอ้ยพี่อย่าเลยพี่
พี่หนุ่ยเข้ามาฮะเข้ามาด้วยกันฮะ
เออ
ไม่รอดด้วยกันครับ
มาเลยครับ
<laughs> นะฮะอ่ะให้กับทางผู้ใหญ่สรุปวันนี้เป็นไงบ้างเหตุการณ์ในวันนี้ครับ
สรุปแล้วเมื่อกี้เขาพูดว่ายังไง
ทางคดีความคืบหน้าบ้างไหมครับ
จริงๆอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่ารองหรือผู้กำกับนัด แต่มาถึงที่หมายแล้วเนี่ย เห็นสื่อมาหรือยังไงก็ไม่รู้หรือเด็กเยอะ
ใช่ก็
ก็เลยว่าไม่ได้นัดเคลียร์หรือจะเคลียร์ปัญหาหรือจะเคลียร์อะไรเราก็ยังไม่รู้ ใช่ไหม
ไอ้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหมายถึงว่าเท่าที่ผมฟังดูนะฮะ เขาก็จะปรามพวกเราว่า อย่าให้มีอะไรนะ
อย่าให้มีอะไร
เดี๋ยวนี้กฎหมาย คอมพิวเตอร์เขาเอาเรื่องนะแล้วฝ่ายนู้นเขาเอาเรื่องนะ
จริงจริงๆแล้วเราอ่ะเราก็รู้แต่เราไม่เคยทำเกินนะใช่ไหม
ไม่ เขาถามผมว่านักข่าวที่ไหนผมบอกจะที่ไหนก็ไม่เป็นไรครับแต่ไม่ได้มาทำให้เสื่อมเสีย
นะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเนี้ยใครผิดใครถูกที่เรามาเนี่ย
ใช่
ใครผิดใครถูกก็เดี๋ยวดูให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นฝ่ายจัดการ
ครับ
ซึ่ง เราอยากได้ความยุติธรรมเท่านั้นเองครับเพราะที่มาเนี่ยไม่ได้มาก่อเหตุครับแล้วก็ดูได้เลยเมื่อกี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะที่บอกว่าอย่าให้
ลอง
อะไรนะอย่าให้มีอะไรนะ อย่าคล้ายๆอย่าปั่นอย่าปลูกอะ ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ
ไม่มีอะไรฮะเพราะเราอยากให้ชัดเจนว่าทางเจ้าหน้าที่หรือทางอะไรเนี่ย
ไม่มี
ครับก็อยากให้เรียกร้องอะไรผ่านไปทางศูนย์เอราวัณนี่ครับเชิญเลยครับ
ใช่
อ๋อทางเรียกร้องทางศูนย์เอราวัณนี่ ผมเท่าที่ผมดูเนี่ยใครจะเรียกร้องศูนย์เอราวัณเรียกมาคุยเลย
เรียกร้อง ไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
เพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้นะพี่อ้นจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับการบริหารอย่างนี้แต่จะมาเคลียร์เรื่องอะไรเป็นอะไรเท่านั้นเอง
ค่อยๆได้เท่าไหร่เดี๋ยว
ครับครับท่านผู้ชมนะนี่
ใครผิดใครถูก
ก็คือนคร45อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังน้องๆหน่อยครับท่านผู้ชมฮะอ่ะ เราไม่มีการแบล็กเมย์ฮะรายการสดๆมือถือ นะครับที่หน้าสน.โชคชัยก็เริ่มมากันหนาตานะครับ ไม่มีการปิดบังสื่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะฮะ ในขณะนี้นะครับ New Rescue TV เราก่อสถานการณ์ครับ
ยอด
ตอนนี้นะครับ
วันนั้นเอราวัณเนี่ยผมเห็นเขาเอราวัณก็เลือกใครเขาลงมาบอกว่า
นี่นะครับภาพสดๆเลยนะฮะ
เขาลงว่าก็คือเขาไม่
เขาไม่ รับ
เขาหลังจากวันรุ่งขึ้นเขา
พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยถามคุณยอดดู เขาไม่รับเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
มูลนิธิเกิด
เท่านั้นเองอ่ะ
ครับ
ก็ทำไป
โอม
มีคนใครจะเล่าเหตุการณ์
ใคร
อยาก
เจอเลยครับมา
มาดิ
ใครอยู่เหตุการณ์มาเลยครับมาเล่าหน่อย
มาก็ได้บิ๊กมา
เนี่ยผู้บาดเจ็บเนี่ย
บิ๊ก อยากจะฝากถึงเอราวัณน่ะ
มีเล่าหน่อย เชิญเลยครับเป็นไงบ้างเหตุการณ์
ฝากไงว่าทาง
น้องครับสารสมัครนะฮะ
รถ พูดถึงรถที่ไม่ได้เข้าในระบบ
ครับ
น่าจะ ทำให้ถูกต้องครับ ทุกอย่างพอเกิดปัญหากัน
อืม
พอมีเรื่องมาต่างคนก็ต่างบ่ายเบี่ยงกันนะครับ
อืม
อย่างเงี้ยอยากฟังเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ อีกแล้วก็อีกหลายๆหลายๆเรื่องเรื่องประสานเคสเรื่องประสานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่อยากให้มันซับซ้อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับนี่ก็เป็นเสียงของน้องนะครับเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็
ใครเข้าอีกใคร
มีอะไรเล่าเหตุการณ์ไหมครับไหนๆมาแล้วฮะเราจะรับความเป็นธรรม นะครับยินดีฮะ เราจะดีตีแผ่นะครับถ้าพวกท่านไม่รับความเป็นธรรม นะฮะไม่ต้องห่วงครับสมัยนี้ นะฮะเพื่อนๆก็
สมัยนี้
อย่าเพิ่ง นะครับขออนุญาตนะครับพวกพี่บอกว่าตบแล้วขออนุญาตตัดบรรยากาศไปก่อน
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ